สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA นะครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่นที่มีคุณภาพดีมากนะครับ ตอนนี้ผมจะพูดถึงตัวรถ Subaru Forester Gen สี่ นะครับ ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบแปด ในตัว Forester Gen สี่ เนี่ยนะครับเขาก็จะมีวิทยุที่แถมมากับเขาเป็นตัวบางรุ่นก็เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ คล้ายๆกับตัว Subaru เอ็กซ์ วี นะครับ หรือบางรุ่นเนี่ยก็จะออกมาเป็นจอ สอง DIN นะครับ บางรุ่นก็เป็น Navigator นะครับ ในตัวเทคโนโลยีแบบนั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะเอาไปแล้ว หรือบางทีเนี่ยใช้ใช้ไปจอก็เกิดดับขึ้นมานะครับ ครั้นจะไปเปลี่ยนที่ศูนย์เนี่ยก็หลายหมื่นบาทนะครับ แล้วมาเปลี่ยนมาซื้อจอ Android ตรงรุ่นกันดีกว่านะครับ วันนี้บริษัท MICHIGA ก็นำเสนอจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เป็น Subaru Forester เอ็กซ์ วี นะครับ มาพร้อมกับจอภาพขนาด เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีตัวโครงสร้างค่อนข้างจะดีนะครับ มีเป็นเฟรมชิ้นใหญ่ทีเดียวนะครับ ข้างล่างเนี่ยก็เป็นช่องปรับแอร์ต่างๆนะครับ ด้านบนเนี่ยก็เป็นช่องพัดลมแอร์นะครับ ปรับขึ้นลงนะฮะ ในชุดของเขาก็จะมีชุดสวิตช์นะครับ เนื่องจากตัว Subaru รุ่นนี้เนี่ยจะมีช่องด้านบนเป็นสองแบบนะครับ ก็จะมีช่องที่เป็นแบบนี้ฮะ ด้านบนเป็นแบบหนึ่งนะครับ มีอยู่ให้เลือกอยู่สองแบบนะครับ เป็นแบบนี้ ในชุดของเขาก็จะมาพร้อมกับตัวเฟรมนะครับ กรอบช่องพัดลมแอร์ด้านบนเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เหมือนกับตัวที่ติดมากับรถทุกอย่างนะครับ แล้วก็ด้านหลังของเขานะครับ มาดูกันสำหรับในด้านหลังของเขาเนี่ยฮะก็จะมีโครงสร้างค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับ สลับซับซ้อนมากนะครับ ในตัวเฟรมใหญ่ๆ ก็คือเป็นตัวเฟรมของ Android นะครับ ซึ่งจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็มีกิ๊บล็อก หนึ่ง สอง สาม นะครับ อยู่ด้านล่าง ตรงกลาง สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โดยเที่ยวด้านบนเนี่ยอาจจะเรียกว่ากิ๊บล็อกอีกก็ได้ก็ถือครับทั้งแนวนี้ทีเดียวนะฮะ สำหรับในจอ Android MICHIGA สำหรับ Subaru Forester ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับรอมขนาด สามสิบสอง กิกนะครับ แล้วก็มีแรมขนาด สอง กิกะไบต์นะครับ มี ซี พี ยู Processor แบบ สี่ core นะครับ เป็น อี สาม แอล Plus นะครับ สามารถแสดงหน้าจอพร้อมกันนะครับ เป็น Multi Window ได้ สอง จอพร้อมกันทีเดียว ด้วยนวัตกรรมของตัวจอ Android ตัวนี้นะฮะ เรามีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า YouTube และ GOOGLEMAP มาที่หน้าเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ทันทีที่ติดตั้งเสร็จก็สามารถแชร์ Hotspot แล้วก็เปิดดูได้เลย และนอกเหนือจากนั้นนี่ครับ ในเครื่องของเขาเรายังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ดีๆ อย่างเช่นดูทีวีออนไลน์นะครับ หรือว่าฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ออนไลน์นะฮะ หรือว่าเรายังสามารถที่จะ ดาวน์โหลดเขาเรียกว่าแอปสตรีมมิ่งเพลงอย่างเช่น JOOX Spotify นะครับยังมีแอปพลิเคชันอีกมากมายทีเดียว สามารถโหลดมาเก็บในตัวจอ Android รุ่นนี้ได้นะครับ เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ของเขาภายในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับในชิ้นแรกเนี่ยนะฮะก็เป็นกล่องที่เรียกว่าชุดต่อไฟนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ด้านหลังเครื่องนะครับ ชุดนี้เสียบเข้าไปนะครับ ก็จะมีหัวแปลงนะครับ ชุดปลั๊กต่างๆที่เป็นแบบนี้อยู่ประมาณ ห้า ชุดด้วยกัน เราก็จะสามารถ control พวงมาลัยเดิมของรถก็ได้นะครับ เราก็จะมีหัวแปลงเป็นหัวแปลง เอฟ เอ็ม นะครับ ซึ่งหัวแปลงเดิมของรถก็เป็นหัวสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งไม่สามารถจะเปลี่ยนวิทยุธรรมดาทั่วไปได้เพราะว่าเสาวิทยุ เอฟ เอ็ม ของรถชุดนี้ต้องมี booster นะครับ มีตัวไฟจ่ายเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีชุดสาย CAN bus ชุดนี้นะครับ หรือรถบางคันไม่มี CAN bus เราก็ไม่ต้องใช้นะครับ สามารถจะดัดแปลง adapt ได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยังมีปลั๊กสำเร็จรูปเป็นพวกปลั๊กลำโพงต่างๆเนี่ยนะครับ ก็นำมาเสียบเข้า ปลั๊กเข้าคล้ายๆกับปลั๊กโตโยต้าชุดนี้ครับ ก็ใช้ได้ทันทีเลยทีเดียวนะครับ ในตัวเครื่องของเขายังมีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Google Map มานะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยครับ เราก็ยังต้องใช้ตัว Map เรียกว่าแผนที่แบบออฟไลน์ ในแผนที่ออฟไลน์เนี่ยเราสามารถนำทางโดยไม่ต้องแชร์ hotspot นะครับ เราจะมีเสา จี พี เอส อย่างเงี้ยแถมมาให้นะครับ อีกหนึ่งชุดด้วยนะครับ ก็สามารถนำทางได้โดยที่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันแบบ Google Map นะครับ ในชุดนี้เรายังแถมตัวกล้องถอยหลังมาให้นะครับ เรามีกล้องให้เลือกอยู่หลายแบบดังต่อไปนี้นะครับ มีสายปลั๊กกล้องถอยหลังแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังนะครับ พร้อมสายยาวอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ เราสามารถจะเลือกแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะโชว์ภาพแสดงที่หน้าจอเป็นภาพกล้องถอยหลัง สามารถจะถอยหลังได้อย่างปลอดภัยครับสำหรับในชุดขยายระบบเสียงและภาพนะครับมัลติมีเดียเพิ่มเติมนะครับ เราจะมีชุดตัวชุด เอ วี in นะครับ เอ วี out นะครับ เป็นชุดวิดีโอ in วิดีโอ out แล้วก็มีชุด sub out นะครับสำหรับต่อ subwoofer ถ้าเราต้องการจะต่อเป็นตัวเสียงเข้ามาในรถนะครับ ก็จะมีชุด audio in นะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะต่อเข้า power amp ก็มีตัว audio out หนึ่ง ชุดที่เป็นแบบนี้ พร้อมไฟรีโมทนะครับ อีกหนึ่งชุดครับสำหรับในเครื่องของเขาก็จะมีปลั๊ก ยู เอส บี นะครับให้เลือกอยู่ สอง แบบนะครับเป็นแบบนี้ซึ่งจะแถมมาในเครื่องสำหรับตัวนี้เป็น ยู เอส บี แบบ reader นะครับซึ่งนำหัวด้านนี้นะครับเสียบเข้ากับที่ตัว ยู เอส บี เดิมของรถนะครับด้านหลังเครื่องของเขานะครับเป็น ยู เอส บี reader แล้วก็ตัวด้านนี้เนี่ยนะฮะก็เสียบเข้าที่จอ Android เราสามารถจะเล่นทั้งเพลงนะครับที่เป็นลักษณะของ เอ็ม พี สาม แบบดั้งเดิม หรือว่าเป็นเพลงที่เป็น lossless นะครับอย่างที่ที่เป็น FLAC นะครับหรือเป็น Wave นะครับก็สามารถนำมาเล่นใน hard disk นะครับหรือว่า flash drive แบบนี้ได้นะครับแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยเครื่องนี้ยังสามารถจะอ่านไฟล์วิดีโอนะครับที่เป็นเรียกว่าเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะครับ เอ็ม พี ห้า เอ วี ไอ หรือ เอ็ม เค วี ขนาดตั้งแต่ สามร้อยหกสิบ พี นะครับขึ้นไปทีเดียวนะก็สามารถนำมาเล่นในเครื่องนี้โดยโดยไม่ต้องแปลงไฟล์นะครับสำหรับใน ยู เอส บี อีกชุดหนึ่งที่เรามาเนี่ยนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี ที่ง่ายๆครับเราสามารถนำมาต่อที่ด้านหลังเครื่องแล้วก็เป็นสายชาร์จก็ได้นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยฮะมีนวัตกรรมที่ดีมากนะครับก็จะเป็นตัวนำ ยู เอส บี ชุดนี้ต่อกับตัวชุดกล้อง เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับเป็นกล้อง Android อัจฉริยะซึ่งสามารถจะซื้อเป็นออปชันเพิ่มเติมในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับในชุดของกล้องหน้ารถแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นกล้องที่ เป็นกล้อง Android นะครับมีเป็นนะครับที่ให้ภาพขนาด Full เอช ดี นะครับแล้วก็มีตั้งไว้ที่กระจกมองหลังรถได้เลยนะครับแล้วก็นำสาย ยู เอส บี ชุดนี้มาต่อเข้ากับ ยู เอส บี ที่แถมมาอันนี้นะครับเราจะได้ภาพที่เป็นภาพของกล้องบันทึกหน้ารถแบบที่มี latitude longitude นะครับบอกถึงสถานที่ที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ยังบอกทั้งวันเดือนปีนะครับเวลาที่ขับขี่ด้วยนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็ยังมีตัวเส้นแบ่งถนนซึ่งบอกถึงการขับขี่ว่าถ้าเราออกนอกเลนฉุกเฉินก็จะมีเสียงเตือนนะครับที่บริเวณในรถของเราหรือถ้าเกิดเราวิ่งวิ่งอยู่มีรถแทรกเข้ามาในเลนก็จะเกิดเสียงเตือนเช่นกันสำหรับในกล้อง เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า ก็เหมาะสมนะครับนำไปติดกับรถได้ดีครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับมาดูนะครับอุปกรณ์นะครับแล้วก็หลังจากติดตั้งแล้วว่าผลงานจะเป็นไงกันบ้างติดตามผมมานะครับ และสำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่น MICHIGA นะครับสำหรับในรุ่นตัวรถ Subaru Forester นะครับ Gen สี่ สองศูนย์หนึ่งสามถึงสองศูนย์หนึ่งแปด นะครับสามารถโทรมาหาพี่วันของเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม ครับเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม ครับเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับนอกจากนี้นะครับชอบวิดีโอของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนกับตัวจอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA วันนี้บ๊ายบายครับ